สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไร้พ่ายต่างชาติกุหลาบดำ เตรียมย้ำสถิติมั่นใจ ยัดแพ้แรกให้กับเคียมรัน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ซ้ายอุกกาบาตกุหลาบดำ สจ.เปี๊ยกอุทัย ยอดมวยวัย ยี่สิบห้า ปีจากสุรินทร์ ผู้ยังไม่เคยปราชัยต่อนักมวยต่างชาติ หวังได้ชื่อเป็นคนแรกที่ยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับเคียมรัน นาบาติ นักชกความเร็วสูงวัย ยี่สิบเก้า ปีจากรัสเซีย ที่ครองสถิติ ยี่สิบ ไฟต์ยังแพ้ใครไม่เป็น โดยพร้อมบู๊เดือดกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ขึ้นไปคู่เอกของศึกวันลุมพินี หกสิบสี่ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ กุหลาบดำผลงานไฟต์ล่าสุดในศึกวันลุมพินี ห้าสิบแปด เมื่อ ห้า เมษายนที่ผ่านมา กุหลาบดำเสียท่าพ่ายคะแนนให้กับไอดอลอย่างน้องโอฮาม่ามวยไทย ในการต่อสู้อย่างสนุกตลอดทั้ง สาม ยก โดยเจ้าตัวขอใช้ไฟต์เจอกับเคียมรัน เรียกความมั่นใจพาตัวเองคืนสู่เส้นทางชัยชนะให้ได้ ผมดีใจและปลาบปลื้มใจมากที่สู้กับพี่น้องโอไอดอลของตัวเองอย่างสนุก ถึงสุดท้ายผมจะไม่ได้รับชัยชนะ แต่ก็ถือเป็นไฟท์ที่น่าจดจำ ตอนแรกผมคิดว่าถ้าตัวเองสามารถเอาชนะได้ น่าจะเปิดโอกาสให้ผมกลับไปชกวันได้อีกครั้ง แต่สุดท้ายสะดุดแพ้อย่างน่าเสียดายทำให้กลับมาไฟต์นี้ผมตั้งใจมากว่าจะกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้ เพื่อที่จะลุ้นสร้างโอกาสได้หวนไปโชว์ฝีมือในศึกวันแชมเปี้ยนชิพให้ได้ครับ ถ้าผมต้องการกลับไปสู้ในวันแชมเปี้ยนชิพ ผมต้องผ่านบททดสอบในครั้งนี้ให้ได้ ผมพร้อมกลับมาสู้ด้วยอาวุธที่ดีขึ้น ไฟต์ที่ผ่านมามีขาดตกบกพร่องตรงไหนก็เอามาแก้ไขปรับปรุงทำให้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะในเรื่องการตัดสินใจที่ผมยังช้าเกินไป กลับมารอบนี้ผมคิดว่าตัวเองจะตัดสินใจให้เร็วขึ้น อย่าทำอะไรต้องรีบทำเลยทันที ไม่รอจังหวะจนนานเกินไป ผมได้ประสบการณ์ในเรื่องนี้มาแล้วครับ นอกจากนั้นกุหลาบดำยังได้ประกาศชัดเจนว่าตนไม่กังวลกับผลงานอันร้อนแรงของเคียมรันแต่อย่างใด โดยได้อ่านเกมเตรียมแผนมารับมือเอาไว้แล้ว และขออาสาเป็นนักชกคนแรกที่หยุดฟอร์มร้อนแรงของนักชกจากแดนหมีขาวรายนี้ให้จงได้ ผมมองว่าถ้าเคียมรันไม่หนีเยอะเกินไป รูปเกมจะออกมาสนุกแน่นอน แต่ถ้าผมปล่อยให้เขายืนห่างไปเล่นเกมฝีมือ ตามเขาอาจตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเองได้ ผมมองวางแผนมาว่าต้องเป็นฝ่ายเดินเกมลุยใส่เขาทันที และผมก็ไม่ได้กังวลกับฟอร์มแรงของเขาที่ไม่แพ้ใครมา ยี่สิบ ไฟต์ติดต่อกันด้วย ผมมั่นใจเต็มร้อยว่าจะหยุดเขาได้ ผมอยากได้ชื่อว่าเป็นคนแรกที่สามารถเอาชนะเขาได้ แต่ผมจะไม่ประมาทครับ ติดตามชมกุหลาบดำ วี เอส เคียมรันศึกวันลุมพินี หกสิบสี่ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยสามารถจองบัตรชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอย่าพลาดชมกันนะครับ